คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 KHz สาโรตซารรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเราคืออาเซียนในวันนี้นะครับวันนี้เป็นเรื่องที่เราพูดต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเสาเสาหนึ่งของประชาคมอ,อาเซียน วันนี้ก็จะพูดถึงอีกเสาหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราจะมาสรุปพัฒนาการของเสาประชาคมอาเซียนกันวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะขออนุญาตให้นะนําตัวครับสวัสดีค่ะจิตติมาเอี่ยมสุทธานะคะผูอ้อำนวยการกองเศรษ,ษฐกิจค่ะครับผมผอ,อเรียกผอจิตติมาว่าผอพี่บีแล้วกันนะครับก็ผอพี่บีก็อยู่ที่กรมมาสัก น1นปีกว่าค่ะหนปีกว่าแป๊บเดียวนะก็สาวยังไงก็สาวยอย่างนั้นอยู่เพราะผ่านมา,มาแป๊บเดียวเองนะครับก็ขออนุญาตรบกวนพี่บีมาเป็นแขกรับเชิญสงท้ายพี่เก่าตอนรับที่ใหม่เพราะว่าเราจะพูดถึงพัฒนาการที่สําคัญของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรืออาเซียนอีคอนมิคอมมูนิตี้ AEC นะครับอันนี้ก็เป็นงานโดยตรงของพี่บีด้วยเ<ช>ข้าใจว่า AEC ก็มีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง ที่เชิญท่านผอพี่บีมาวันนี้ก็อยากจะให้เล่าให้ฟังครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาหรือปีกว่าๆที่ท่านผอ,อ,อมารับตําแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ดูแลงานของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC เนี่ยที่กองเศรษฐกิจกรมอาเซียนเนี่ยมีอะไรที่เป็นพัฒนาการที่สาคัญบ้างเข้าใจว่าต้องพูดถึงแผนงานก่อนใช่ไหมครับก็จริงๆคือปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่สําคัญของอาเซียนน,นะคะเพราะว่า ผู้นำก็จะมีการรับรองเอกสารวิสัยทัศน์ประชาคมอ,อาเซียนด้วยซึ่งอันนั้นก็จะมีเอกสารที่เกี่ยวข้องอ,อยู่สี่ฉบับใช่ไหมคะมซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นทางด้านเ,เรียกว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์คทางด้านเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะแผนงาน AEC ที่ที่เราดำเนินการอยู่เนี่ย ก็จะหมดอายุลงในปีหน้าคกันก็ความคืบหน้าในแผนงานนี้ก็ดาเนินการไปแล้วประมาณ96อโอ้ยังไม่เต็มร้อยใช่คล้วก็เลยสเอร์เนเท่านั้นนะฮะนี่เดียวก็96คิดว่าก็ถือว่าเป็นความสําเร็จแหละครับผมก็ยังมีเวลาเยัานะเะลภายในซึ่งปีนี้ซึ่งวันนี้ก็คิดว่าเริ่มเข้าโหมดคริสต์มาสปีใหม่แล้วเนาะ ก็คิดว่าจะหมดปีและปีหน้า2025หรือส2568เนี่ยจะเป็นปีสำคัญที่จะมีวิสัยทัศน์ฉบับใหม่ครับผมก็เอาไม่เป็นไรอีก4เปอร์เซ็คิดว่าน่าจะเร่งดำเนินการลองดูครับครับที่ประชุมอาเซียนสมัยที่ผ่านมา,นาครับคบั้งที่445เนี่ยคือทางสปปลาวในฐานะประธานอาเซียนก็ได้ จะมี็นดีกับการจัดทำการประเมินภาพรวมของการดำเนินการตามแผนงานปัจจุบันครับเรียกว่า AEC Blueprint 2025พื2นที่เืองศกวันครับอ,บอันนี้เขาก็คือแผนงานที่พออดคพูดถึงอยู่สมัยปัจจุบันนะครับก็จะมีการจัดทำ interim review แผนงานด้วยอืมาทบทวนจากสุดท้าย<ช>อีกทีครับก็รั้ทราบความคืบหน้าการจัดทำ แผนฉบับใหม่เป็น AEC Strategic Plan คร <battle. S 1> uh ับ2026-2030นะคะซึ hmm. so, uh, uh ่งจะเป็นแผนงานทุ้งานฉบับใหม่ทันจะที่ AEC g ครับก็ในชั้นนี้เนี่ยจะประกอบด้วย Strategic Goal 6ด้านนะคะแล้วก็จะมี o b uh, j e c t i v e ประมาณ45ข้อและ Strategic Measures รวมกัสัก30ข้อ ก็หวังว่าจะสามารถจัดทำแผนงานนี้ให้ให้ทุนทำรับรองภายในนะครับครับและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแผนงานนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะลนะุก forward ชูแล้วในปีหน้านี้ครับผมในส่วนของการที่มีการดําเนินงานที่ผ่านมานะครับพัฒนาการในเสา ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมีเรื่องอะไรเด่นๆบ้างไหมครับในช่วงที่ผ่านมเพราะว่าตอนนี้เรามาอ,อ,อัดรายการเนี่ยเพื่อที่จะสรุปจริง,รงๆแล้วในปี2000ที่ผ่านมา2024น,นะก็น่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นที่เป็นทนางนักการรวมทั้งสิ่งที่เราจะต้องมองไปในปีหน้าในอีดเดอร์ช็อรัด้วยนนรับ เอาเรื่องแรกก่อนคือพลังงานใช่ไหมครับ,ค,รบคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่หลายๆคนติดตามเพราะว่าเป็นเรื่องสําคัญแล้วก็อยู่ในเสาเศรษฐกิจด้วยครับผมซึ่งอาเซียนมีความร่วมมือด้านพลังงานโดยดําเนินการตามแผนที่เราเรียกว่าอาเซียนแผนของแอคชั่น for energy cooperation นะคะครับผมตอนนี้อยู่ในเฟสสองคือช่วงปี2021ถึง2025ครับ เป็นแผนที่เน้นเร่งการเปลี่ยนผ่านและเพิ่มความยืดหยุ่นด้านพลังงานผ่านการส่งเสริมนวัตรกรรมและความร่วมมือซึ่งมุ่งไปที่การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและการเสริมสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนอโดยมียุทธศาสตร์7ด้านค่ะมีด้านาที่1่ไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติถ่านหินการอุ่นรักและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพพลังงานหมุนเวียนและนโยบายและแผนพลังงานระดับภูมิภาค และพลังงานนิวเคลียร์ค่ะคือมีการแบ่งส่วนการทํางานนั่นแหละ,ะนะครับโดยภาพรวมก็คือเรื่องของพลังงานที่มีแผนอยู่ที่เรียกว่า AP A P A E C นะฮะสิเป็นแผนแบ่นจะหมดอายุปีหน้าเหมือนกันใช่ <นะ S 1> ค่ะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเฟสสนะครับของแผนปฏิบัติการและแบ่ง7ด้านเนี่ยที่พอ,อว่ามาโดยไทยเราเป็นประธานในสาขาความร่วมมือด้านการอนุรักษ์นะะ อ๋อโอเค<ม>การอนุรักษ์และใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่ท่านผอพูดถึงเมื่อครู่ว่าพลังงานที่ว่าเนี่ยในอนาคตแล้วเนี่ยเราคงมองไปเรื่องของพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นหลักเลยครับผมส่วนในเรื่องของพลังงานเนี่ยมันมีโครงการต่างๆใช่ไหมครับที่สําคัญ<ช>โครงการที่เข้ามาในหัวผมอันแรกเลยคือ ASEAN Power Grid หรือ APG ค,ครับผมซึ่งมีการพูดถึงกันบ่อยนะคะครับซึ่งอาเซียนก็มีการจัดทําเหมือน MOU บันทึกความเข้าใจว่าด้วยการเชื่อมโยงโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าอาเซียนนะคะครับเอ็มโอยฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงวันที่19มีนาปีนี้นะคะครับผมซึ่งต่อมาอาเซียนได้จัดทําตราสาร,รว่าด้วยการขยายระยะเวลาบันทึกความเข้าใจเพื่อขยายระยะเวลาเอมออกไปอีกจนถึง สามสเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปดปีหน้าค่ะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการขยายเป็นการชั่วคราวแต่ว่าก็ถือว่าเป็นพัฒนาการสําคัญของปีนี้เพราะว่าหมดอายุซะงั้น <c oughs> <c oughs> ก็คือปี2024เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลยต่ออายุไปจนถึงปลายปีหน้านะครับครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นการต่ออายุชั่วคราวเพราะว่าเดี๋ยวเราอ,อาจจะต้องมี M O U ฉบับใหม่หรือเปล่า หรือแผนเนื้อหาอะไรใหม่ไห <g ül> มก็ <c oughs> คืออันนี้ก็จริงๆก็คือใโมูิแบับนี้ให้มีเหอน <c oughs> กับว่าให้ประเทศสมาชิกได้มีระยะเวลาหารือร่วมกันถึงแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาเนื้อหาของมูชฉบับใหม่ที่จะมี นะครับเพราะนั้นก็คือว่าใช้ไปพลางก่อนนะเป็นการต่ออายุแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี MOU ฉบับใหม่ขึ้นมาเพราะว่าเรื่อง APG หรือ ASEAN Power Grid เนี่ยถือว่าเป็นอเดนดาหลักในด้านความร่วมมือด้านพลังงานของอาเซียนเลยซึ่งก็สำคัญมากๆนะครับทีนี้เราก็มีเรื่องโครงข่ายสายส่งไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ต่อยอดมาจาก APG ใช่ไหมครับที่มีความร่วมมือพู้ภิาค,คีก็จะมีโครงการ เรียกว่าโครงการบูรณาการสายส่งไฟฟ้าระหว่างสปปล,ลาวนะคะไทยมาเลเซียและสิงคโปร์ครับผมหรือเรียกย่อๆว่า LTMSPIP อันนี้ย่อแล้วเขาผมก็เป็นตามชื่อประเทศเนาะลาว PDR ไทยแลนด์มาเลเซีย สิงคโปร์ก็เป็น LTMS นะฮะจริงๆมันไม่ได้ยากแต่ไอ้คำว่า Power Integration Project นี่แหละ PIP นี่แหละเป็นคำที่เราควรจะจำไว้นะฮะเพราะเป็นโครงการที่เรียกว่าเป็นเบ o ทรูเหมือนกันเป็นสิ่งที่เราเคยทำกันในภูมิภาคเป็นครั้งแรกนะแล้วก็กว่าจะทำได้นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะมีความร่วมมือเรื่องนี้มาเนี่ยอ,อาจจะต้องผ่านกระบวนการพิจารณากันอย่างรอบคอบด้วย ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่ามีบทบาทสําคัญในเรื่องนี้เพราะเราอยู่ตรงกลางนะถ้ามองในเรื่องของสายส่งไฟฟ้าแล้วเราก็มีศักยภาพสูงในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมคิดว่าเรามีบทบาทนําในเรื่องนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นการซื้อขายไฟฟ้าพลังงานน้ำใช,ใช่ไหมครับใช่ค่ะก็แน่นอนเพื่อนบ้านของเราสองปลอลาวผลิตแล้วก็ส่งพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานน้ำเนี่ยไปที่สิงคโปร์รับผม,บผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสายส่งไฟฟ้าก็จะผ่านไทยกับมาเลเซียนะครับ ก็เป็นโครงการที่คิดว่ายังจะต้องพิจารณาต่อว่าเอจะทำหรือเปล่าต่อไปเพราะโครงการจริงๆคือตั้งแต่มิถุนา65มิถุนา67ที่ผ่านมามนะครับเป็นการซื้อขายไฟฟ้าแบบแรบ,บต่อแล้วครับผมบบก็อยู่ระหว่างการพิจารณาและกัน,นในการทำระยะที่2ต่อไปนะครับกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องแก๊สพ p e ปลาย ใช่ไหมครับอันนี้มีพัฒนาการอะไรบ้างเอ่ยการเชื่อมโยงโครงข่ายท่อส่งก๊าซธรรมชาติอาเซียนหรือ trans- a s เ a n Gas Pipeline เนี่ยนะ,ค,ะครับกอ็อาเซียนมีการจัดทำบันทึกความเข้าใจเหมือนกันนะนะครับแล้วก็หมดอายุลงไปเมื่อวันที่20พฤษภาที่ผ่านมาครับผมค่ะซึ่งปัจจุบันประเทศสมาชิกอาเซียนก็กำลังดำเนินการกระบวนการภายใน ก็ร่วมลงนามในพิธีสารที่จะขยายระยะเวลาของ MOU อันนี้ออกไปอีก10ปีค่ะอ๋ออันนี้10ปีเลยนะไม่ใช่พพลางก่อนหรอกก็คือคุยกันไปเลยว่าอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะขยายอายุของไอตัว MOU อันนี้ในเรื่องของแก๊สไพล์ไลน์ใช่ไหมครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ลงนามกันไปแล้ว8ประเทศเหลือเหลือไทยกับเวียดนามะเที่ยง ดําเนินการกระบวนการภายในยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าก็ของของไทยนี่รอแค่ลงนามเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าการพิจนารณาดำเนินการภายในเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความไม่พร้อมแล้วละ่ะแต่มันเป็นเรื่องทางเทคนิคนะครับแล้วเวียดนามผมเข้าใจว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใกล้ละนะฮะเมื่อสิบประเทศลงนามพร้อมกันก็จะสามารถต่อ,อยุ AMOU นี AM ้ไปอีกสิบปี นะครับอันนี้คือเรื่องของพลังงานเหนื่อยรอยังครับจะให้พักเบรกนิดนึงเดี๋ยวกลัวว่าแบบแหม่ช่วงปลายปีแล้วมาใช้งานผออพูดไม่ให้หยุดเลยนะครับก็ขออนุญาตเดี๋ยวให้พออบีเบรกสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ของรายการเราจะพูดถึงพัฒนาการที่สำคัญภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนยังมีเรื่องที่สำคัญสำคัญมากๆกก็คือเรื่องดิจิทัลกับเรื่องของเขตการค้าเสรี ดี๋ยวกลับบมาครััวนนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทําความรู้จักวิทยุสรารมกันนะครับวิทยุสรารมคืออะไรวิทยุสรารลมเป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารและเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศเพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมกฎหมายภาษาวัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมายเพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับแล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้างสามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575ก h z และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube สรารรรม Radio ว,รวิทย์ยูด์สรารรรมวิทยุการทูดเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทย ครับก็บมากับช่วงที่2ของรายการเราคืออาเซียนวันนี้นะครับเรากำลังพูดถึงพัฒนาการภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอาเซียนอีคอนมิอมมูนิตี้หรือ AEC จะมีผู้รู้แน่นอนนะครับผู้ที่ทำงานโดยตรงกับเรื่องนี้คือท่านผอ,อจิตติมานะครับท่านผอ,อดีนะครับก็วันนี้เราคุยกันแล้ว2เรื่องนะครับคือเรื่องภาพรวมคือแผนงานภายใต้ AEC ซึ่งจะมีฉบับใหมนะ่เมื่อต้นรายการแล้วก็ เรื่องของความร่วมมือด้านพลังงานซึ่งเป็นเรื่องที่สําคัญมากๆนะอยู่ในเสาเศรษฐกิจนี้อีกอันนึงที่สำคัญมากๆแล้วก็อินเทรนดมากๆแล้วก็จําเป็นจะต้องเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านนะได้อย่างสอดคล้องกับกระแสโลกนะฮะคือเรื่องของดิจิทัลทนส์ฟอร์เมชั่นเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลใช่ไหมครับเรื่องนี้มีพัฒนาการความร่วมมืออาเซียนด้านดิจิทัลอะไรบ้าง อืตอนนี้นะคะคอาเซียนก็อยู่ระหว่างการเจรจากรอบความตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนนะคะเรียกว่าอาเซียนดิจิทัลอีคโนมีเฟรมเวิร์กอะเรเมนต์หรือเรียกย่อๆว่าดีฟ่าค่ะคอันนี้ก็จะมีของไทยเราจะมีออกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะคะคเป็นประธานคณะกรรมการเจรจากรอบความตกลงฉบับนี้ครับผมซึ่งอ,อันนี้ก็เป็นบทบาทนําไทย เพราะว่าเราเป็นประธานเลยในการเจอจาดีฟานะครั D E F A อันนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเพราะว่าคิดว่าสำคัญมากๆเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านแบบพอเอเล่าต่อว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือภายในปีไหนภายในปีหน้าเลยค่ะอ๋อ <c oughs> ต้องทำให้เสร็จนะครับครับคับผม <c oughs> ก็คือ2 5 6 8หรือ2025นะฮะซึ่งเราจะมีวิสัยทัศน์ฉบับใหม่ด้วยเราก็อยากทำให้ดีฟาเนี่ยสำเร็จด้วยใช่ไหมครับสรุปให้ได้ ครับผมถึงได้บอกว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่สำคัญมีมยลสโตนเอชิฟเมนต์หลายเรื่องนะครับความสำเร็จหลายเรื่องก็แผนงานหลายๆอย่างก็จะมีการจัดทำฉบับใหม่กันครัเหมือนกันครับผมก็เมื่อดีฟ้าแล้วเสร็จอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยคิดว่าจะเป็นความตกลงด้านเศรษฐกิจดิจิทัลระดับภูมิภาคะฉบบัแรกกของโลเลยอืมค่ะ คือมันมีความพยายามนะผมไปศึกษามาก็คืออย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาจะร่วมมือกับบางประเทศแล้วก็มีการเจราจาความตกลงมีชิลีลนิวซีแลนด์เข้าใจว่าอาจจะมาจากกรอบที่คุยกันที่เอเปกด้วยนะครับแล้วก็จับกลุ่มกันนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่ระดับภูมิภาคแบบดีฟา้าดีฟ้าเนี่ยจะเป็นความตกลงด้านเศรษฐกิจดิจิทัลระดับภูมิภาคฉบับแรกของโลกเลยนะครับ ก็เราก็เทคโนโลีดนะฮะเรื่องนี้ค,<ะ>ครับผมแล้วก็มูลค่าของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลก็จะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ค่ะจะก้าวกระโดดเป็น2 000, 000, 000ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี2573น<ค>ะครับผมซึ่งอันนี้ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายดีนะในในแง่ของการที่เรามองว่าคนมองเข้ามาแบบอย่างผมเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจแบบละเอียดลึกซึ้ง,งนะครแต่ก็เข้าใจว่า อาเซียนประกอบด้วยประเทศต่างๆซึ่งมีระดับของการพัฒนา,าเศรษฐกิจดิจิทัลที่แตกต่างกันแต่ตัวเฟรมเวิร์กกรีเมนเนี่ยน่าจะช่วยในการทําให้กรอบความตกลงหรือการที่จะดําเนินความร่วมมือร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิกที่มีความแตกต่างเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้ในเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเรื่องของดิจิทัลออเอีโคโนมีเฟรมเวิร์กกรีเมนนี่มันรวมอะไรบ้างครับดูเหมือนจะรวมทุกอย่างเลย ใช่ค่ะจะครอบคุมในด้านการค้าดิจิทัลนะคะพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามพรมแดนการชำระเงินและใบแจ้งหนี้อิเล็กทรอนิกส์การยืนยันและพิสูจน์ตัวตนทางดิจิทัลความปลอดภัยออนไลน์และความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์การส่งผ่านข้อมูลข้ามพรมแดนและการคุ้มครองข้อมูลนโยบายด้านการแข่งขัน ความร่วมมือในประเด็นอุบัติใหม่เช่น a อไนะคะ <c oughs> และก็กานเคลื่อนย้ายบุคคลที่มีความสามารถมีทักษะด้านดิจิทัลค่ะอันนี้คือครอบคลุมมากเพราะว่าเราพูดถึงเศรษฐกิจดิจิทัลเราจะไปนึกถึงเรื่องอ e ีคอมเมิร์ซนะ <c oughs> หรือดิจิทัลเทรดนะแต่จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ไซเบอร์ซิเคียวริตี้อันนี้ก็สําคัญแล้วก็ยังมีเรื่องของการที่ทำไงให้เสริมสร้างคอมเพ t ิท e ฟเนส ซึ่งต้องโยงกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรแล้วก็บุคคลต่างๆ upskill reskill ด้วยนะ AI เทคโนโลยีใ,ใหม่ๆที่มีความก้าวหน้านี่ก็จะต้องมารวมอยู่ในเรื่องนี้ด้วยก็เป็นเรื่องที่ครอบคลุมมากๆนะครับแล้วก็จะมีเอกสารอื่นๆด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะก็จะมีเอกสารที่จะจัดทำด้วยก็คือ ASEAN Leaders Statement on Advancing Digital Transformation in ASEAN นะคะคในปี64 จะทำไปแล้วครับผมและ the study on ASEAN Digital Economy Framework Agreement ในปี2566อ,อนี้เพื่อน,นำไปสู่การเป็น ASEAN Digital Economy นี่เราภาพรวมเลยคือ Digital ASEAN หรือ ASEAN Digital Economy อันนี้คือสิ่งที่เรามุ่งหวังแล้วก็เป็นสิ่งที่อาเซียนต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคข,ของการเปลี่ยนผ่านด้านดิจิทัลก็ล่ามสมัย ปนะีนี้ที่ผ่านมาถือว่าสําคัญมากนะครับย้ำอีกทีว่าไทยเราเป็นประทานนะครับโดยมีจอรรอเนะกรมเจราจาการค้าระหว่างประเทศเป็นหน่วยงานหลักในการเจราจาความตกลงเศรษฐกิจดิจิตลระดับภูมิภาคฉบับแรกของโลกเลยนะครับเรื่องสุดท้ายนะอเผอิญว่าเวลาก็ยังมีอยู่แต่ว่าเรื่องสุดท้ายก็เรื่องใหญ่มากนะเป็นเรื่องสําคัญแล้วก็มีรายละเอียดพอสมควรคือเรื่องของการที่มี ความตกลงเขตการค้าเสรีหรือที่เรียกว่า FTA ใช่ไหมครับ FTA agreements ต่างๆโดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยมีอ t t a อยู่แล้วอาเซียน free trade area นะครับซึ่งตั้งแต่ปี1992นะฮะที่มีการจัดทำสิ่งนี้แล้วก็เรื่อยมาจนเรามี AEC ที่เราพูดกันก็คือ2015นะครับแล้วก็จนปัจจุบันนี้เรามีการที่ขยายเขตการค้าเสรีระหว่างอาเซียนกับ ภายนอกภูมิภาคใช่ไหมครับเรื่องนี้มีพัฒนาการหลายเรื่องเลยครับผมให้พี่วีลาให้ฟังหน่อยครับอิงาเซียนก็มีการทําความตกลงกับประเทศคู่เจรจาหลายประเทศอยู่เหมือนกันปัจจุบันก็มีประมาณทั้งหมดรวมถึงที่เป็นไม่ใช่เป็นทวีเอนเดียวครับผมรวมถึงอันที่เราจะพูดถึงอาเซียนีด้วยก็เจ็ดฉบับอแล้วก็ที่อยู่ระหว่างการเจรจาก็กับแคนาดานี่ค่ะอฉบับ โอเคซึ่งมีพัฒนาการเริ่มจากอาเซียก่อนไหมได้ค่ะอาเซีนี้คือ Regional Comprehensive Economic Partnership RCEP นะครับภาษาไทยว่าความตกลงพุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคค่ะครับผมอันนี้ FTA ที่ใหญ่ที่สุดในโลก No doubt นะครับ15ประเทศรวมกันครับผมก็มีผมพูดนิดนึงประเทศสมาชิกอาเซียนประเทศนะครับ จี่นิกาหลีใต้ญี่ปุ่นแน่นอนบวก3ามแล้วก็มีออสเตรเลียนึ่งแนด้วยนะฮะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ f t a ฉบับนี้ก,ออก็มีโอกาสให้ไทยในหลายๆเรื่องเลยเรื่องนี้ใชะเรืะะ่องของอาเซปก็อุตสาหกรรมเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูงที่ไทยกำลังผลักดันอยู่ในอาเซปด้วยใช่ไหมครับพวก a อ e v พพลังงานสะอาดเทคโนโลยีการเงิน และเท,เทคโนโลยีชีวภาพค่ะครับนอกจากนี้ในช่วงเวลาที่การเมืองระหว่างประเทศมีความผันผวนจะต้องเผชิญกับปัจจัยสิ่งต่างๆเช่นโรคระบาดภาวะโลกร้อนแล้วก็การที่สมาชิกข,ของอ,อาเซียนเนี่ยเดินหน้าใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากความตกลงก็จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจในภูมิภาคได้อีกด้วยก็เขาเรียกว่ามี d i s r u p t i o ใช่ไหมครับมี สงครามการค้านะตอน,ตอนนี้เราก็ต้องพูดเรื่องนี้อีกนะครับเพราะว่าเราก็มีความไม่แน่นอน <c oughs> เมื่อทรัมป์กลับมานะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งล่าสุดแล้วก็เริ่มมีวิแววของการที่ตั้งกำแพงภาษีก็ดีหรือการทำสงครามการค้าต่างๆก็ดีมันมีความผันผวนอยู่ทีนี้เพื่อเสริม,สร,มสร้างเสถียรภาพแล้วก็เพิ่มความมั่นคงทางเศร,รษฐกิจในภูมิภาคของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้อาเซปเป็น เต็มที่ยังมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งล่าสุดความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับอ่าอสซนี้เราลงนากันไปเมื่อปี6-5ใช่ไหมครับแต่ว่าล่าสุดนี่ก็คือมีการให้มีการจัดตั้งเหมือนออสำนักงานสำนักเลข,ขาธิการชั่วคราวเรียกว่า asset support unit คือเป็นการจัดตั้งขึ้นมาภายใต้สำนักเลข,ขาธิการอาเซียนนะคะคเป็นคาว่าจะ เวลาสองปีเนี่ยค่ะสำนังานนี้ตัวก็คือทำหน้าที่เป็น secretariat ให้อาเซทเนี่ยสักสองปีก่อนก็ชั่วคราวครับผมเป็น support unit นะครับเพื่อหลังจากนั้นหวังว่าจะมีการจัดตั้งแบบถาวรนะเป็น permanent secretariat เป็นสำนักงานแบบ standalone ออกมาครับผมนะครับแล้วเรื่องขยายสมริกภาพก็มีเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่าอย่างผมทำเี้นจีเนี่ยฮ่องกงเขาก็สมัครนะฮะอันนี้มีพัฒนาการอะไรบ้างเลยคือจริงๆแล้วเราเปิดตามความตกลงเนี่ยนะคะเปิดรับสมาชิกใหม่ได้ตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้วค่ะก็มีสามเขตเศรษฐกิจหรือประเทศที่ได้มีหนังสือแจ้งความจำนงเป็นทางการที่สำนักเลขาธิการอาเซียนอะนะคะก็จะเป็นฮ่องกงศรีลังกาแล้วก็ชิลีค่ะครับผม สามประเทศและเขตเศรษฐกิจเนาะเพราะฮ่องกงเป็นเขตเศรษฐกิจนะครับก็ได้สมัครแหละใช้คำนี้นะฮะก็มันจะมีกระบวนการอยู่ในการรับเข้ามาเป็นสมาชิกของอาเซียต,ต่อไปอ่ะอาเซียครบถ้วนข้ามมาที่ประเทศใหญ่ที่เป็นเพื่อนบ้านของเราแล้วก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งมากๆนะครับถ้าพูดถึง e c o n o m y interdependence นี่แบบว่า very close เลย จีนใช่ไหมครับ,รบตอนนี้เรามีเขตการค้าเสรีกับจีนคืออาเซียน i n น่าเอฟทีเอันนี้เป็นยังไงบ้างครับล่าสุดเราก็มีการเจรจาเพื่อยกระดับความตกลงนะะครับ,รบก็มีการเจรจาไปครั้งที่หนึ่งเมื่อเดือนกุมภาปีที่แล้วอะค่ะครับผมโดยได้จัดตั้งคณะทํางานขึ้นใหม่เพื่อรับผิดชอบประเด็นใหม่ภายใต้การเจรจายกระดับความตกลงอันนี้นะคะจำนวนเจคณะขึ้น ก็ <g ül> จะมีคณะทางานด้านการด้านการค้าสินค้าซึ่งไทยโดยกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานฝ่ายอาเซียนค่ะถึงการค้าสินค้าสําคัญมากนะฮะแล้วไทยก็เป็นประธานด้วย<ช>นะ,ะโดยกระทรวงพาณิชย์เนาะ,ะเป็นหน่วยง,งานหลักแล้วก็จะมีคณะทํางานด้านพิธ,ธีการทางศุลกาการนและการอำนวยความสะดวกทางการค้าครับผมมีคณะทํางานด้านการแข่งขันและการคุ้มครองผู้บริโภคครับคณะทํางานด้านเศรษฐกิจดิจิทัลค คณะทำงานด้านเศรษฐกิจสีเขียวซึ่งไทยโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานฝ่ายอาเซียนเราทำเรื่องเศรษฐกิจสีเขียวด้วยในฐานะประธานค,ครับก็คณะทำงานด้าน MSME ครับผมคณะทำงานด้านขนาดากดลางขนาดย่อยขนาดย่อมนะฮะแล้วก็ด้านกฎหมายและสถาบันครับผมซึ่งเราเรียกความตกลงที่เรายกระดับนี้เป็นอาเซียนไชน่า FTA 3.0อัปเกรดเรียกสามจแสดงว่าอัปเกรดมาครั้งหนึ่งแล้วล่ะครั้งนี้ครั้งที่2ค่ะพราะครัออ้งแรกเป็น1.0ึ่งจุดศูนามจุดศูนนะครับซึ่งล่าสุดมีพัฒนาการที่การประชุมสุดยอดอาเซียนจีนใช่ไหมครับใช่ค่คะเมือ่อวันที่10ตุลาที่ผ่านมาที่เวียงจนันทน์สปฟอาวเป็นประธานค่ะครับผมมีการรับรองเอกสารค่ะรับรองเอกสาร joint statement on the substantial conclusion o อ the a s e a เ c ียนไชน่าฟรีเทรดแอเรียร์อัปเกรดดนโกเชชันเนี่ยนะคะคือเขาใช้ว่า substantial conclusion ก็หมายควาว่ามีการสรุปแล้วล่ะอย่างเป็นสาระสำคัญนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะให้มีการสรุปผลการเจรจาและก็กำหนดการลงนามความตกลงไปด้วยเลยในปีหน้าใช่ไหมครับซึ่งเป้าตั้งเป้าว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะลงนามได้ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลงนามแล้วก็จะมีการนำมาใช้และนะครับก็จะเป็นอะไรที่ตอบรับกับสถานการณ์ของเศรษฐกิจในยุคป,ปัจจุบันมากขึ้นนะเพราะเป็นการอัพเกรดแล้วนะครับอีกอันนึงสุดท้ายใช่ไหมครับใช่คือออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีเขตการค้าเสรีอันนี้ก็มีพัฒน,นาการด้วยเช่นกันใช่ไหมครับใช่ค่ะครับผมเกิดอะไขึ้นในปีที่ผ่านมา ในปี2564ะะประเทศสมาชิกได้เริ่มกระบวนการเจรจายกระดับความตกลงแล้วก็ได้ประกาศสรุปการเจรจาในส่วนที่สำคัญในช่วงปลายปี2565ก็ค,คือ substantial conclusion เหมือนจีนนะปี2565ใช่ค่ะนะครับแล้วก็นำไปสู่การจัดทำพิธีสารฉบับที่สองเพือ่อแก้ไขความตกลงโดยเมื่อกุมภาที่ผ่านมานี้ประเทศสมาชิกทุกประเทศก็ได้ลงนามพิธีสารฉบับที่สองนี้แล้ว ก็คือเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เสร็จปีนี้นะฮะก็ถือว่าพร้อมบังคับใช้อันนี้เป็นตัวอย่างซึ่งจีนก็จะตามมาในปีหน้าอันนี้คือครบในสิ่งที่เตรียมมาเล่าให้ฟังมีอะไรทิ้งท้ายไหมครับอวยพรมปีใหม่นิดนึงครับผมขอให้มีความสุขมากๆค่ะขอบพระคุณครับขอบคุณพี่ดีมากๆครับวันนี้เราก็ ครบถ้วนนะครับเรามาเล่าให้ฟังถึงไฮไลท์ของพัฒนาการในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจเยอะมากเลยวันนี้ขอบคุณพี่บีมากมากครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านฟังนะครับติดตามรายการเราคืออาเซียนในสัปดาห์หน้าเกือบจะเป็นปีใหม่แล้วครับก็ช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่กลาลังมาถึงนะครับพี่บีให้ออพอไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอกก่อนแล้วกันในคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่อีก ก่อนที่จะถึงปีใหม่ครับวันนี้ผมกับพี่บีขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ